บอกว่าทำไมหลายคนถึงกินรู้ไหมฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผมก็มีความสุขขึ้นเรื่อยๆนะเขาเรียกว่าพอเริ่มผ่อนปรนกันเนี่ยนะครับเริ่มคลายล็อกดาวน์เนี่ยผมก็มีการเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มีการพูดคุยทำ marketing research นะหลายคนก็บอกว่าโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาแทบจะเดินบาทเท่านั้นย้ำนะครับกระป๋องใหญ่นะครับซึ่งปกติ 1,990 เลยนะวันนี้คือลืมเรื่องถัวออกมาเหลือ600กว่าบาท500กว่าบาทเหลือ398 บาทเท่านั้นย้ำโปรโมชั่นรอบที่2ครับวันนี้ไซส์จาก4กระป๋องเล็กแปลงร่างเป็น4กระป๋องใหญ่ให้แต่ถ้าโทรทัน 1,000 ท่านแรกเอากระป๋องที่5ไปอีกครับนี่คือปริมาณที่เกิดขึ้นจริงที่คุณจะได้ครับจ่ายเท่ากันแต่ปริมาณมากกว่าเนี่ยเป็นเท่าครึ่งเลยนะครับโทรมาที่1451หรือ Line @Amado นะครับซึ่งตอนนี้นะครับบอกว่านิดนึงนะครับคือจริงๆตะกี้ตั้งต้นที่500สายนะไปแล้วครับ554 ไปแล้วฮะนี่คือการขึ้นเร็วมากนะครับนี่คืออยากจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อนะครับอย่าลังเลนะฮะนี่คือการขึ้นจริงของตลอดข่าวอ่ะงั้นผมให้อย่างนี้แล้วกันเป็น 1,500 สิทธิ์อ่ะไปแตะ 2,000 แล้วเลิกกันนะครับวันนี้นะฮะโทรมาที่1451นะครับอัพจาก4กระป๋องเล็กเป็น4กระป๋องใหญ่ถ้าโทรทัน 1,500 สายแรกนะครับเอากระป๋องที่5ไปฟรีทันทีนะครับกินได้8เดือนจ่าย 1,990 นะครับและอย่าลืมนะฮะวันนี้ทุกการสั่งซื้อนะครับอย่าลืมเรียกร้องสิทธิ์รับประกันทูนโปรเทคนะครับวันนี้อามาโดจับมือกับทูนโปรเทคนะครับมอบในส่วนของประกันโควิดภาวะโคม่านะครับให้ฟรีทันที 100,000 บาทนะครับแล้วย้ำทุกๆคนอีกทีนึงนะฮะหลายคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะไม่เคยสั่งของออนไลน์ไม่รู้มันทำยังไงยุ่งยากไหมนะครับหรือว่าไม่เคยสั่งของผ่านทีวีนะครับย้ำเลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยลืมเรื่องการจดเลขบัญชีไปก่อนไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องฝากลูกฝากหลาน
เพิ่มอัตราเร่งช่วยลดแรงเสียดทานพลังแรงพุ่งทะยานเต็มพิกัดให้ชัยชนะเป็นของคุณ Pulsar Hypermax Common Rail
Poser.
งานเราอ่ะ
อืม
พี่ขมอ่ะ
ครับ
รายการคนสู้โลก
ค่ะ
ก็สั่งมาจากต่างจังหวัดนะมากินอ่ะ
อ๋อ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะบอกว่าเข้าไปในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ
แพ็คมาอย่างดี
เห็นแต่ละคนกินเรารู้สึกว่าโอ้ตายแล้วเราตกเทรนด์แล้วเนี่ย
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าลูกชิ้นยืนกินยังไม่ได้กินคุณผู้ชมพาไปกินไก่ทอดดีกว่า
ได้
เป็นไก่ทอดที่ต้องบอกว่าไอเดียหน้าร้านเขาดีมากๆนะครับเหมือนประหนึ่งว่าเราไปนั่งกินไก่ทอดอยู่บนรถสองแถวเขาว่าแบบนั้นนะครับไปดูภาพหน้าร้านกันหน่อยครับ เห็นไหมเขามาดัดแปลง
เออ
อืม
เขาเอามาแค่หลังคานะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ตัวรถอะไม่ได้มาจริงๆ
อื
อ่า
แค่เอาหลังคามาแล้วทำเป็นเหมือนร้านไก่ทอดคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศหน้าร้านของคุณอานนท์และคุณรจนาคงหนูครับสองสามีภรรยาชาวจังหวัดสงขลานำเอาหลังคารถสองแถวมาดัดแปลงออกแบบให้คล้ายกับรถสองแถวโดยสาร
ม
เข้าไปภายในร้านปุ๊บคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเหมือนคุณนั่งอยู่ในรถสองแถว
อื
เออ
บนรถสองแถวจริงๆนะครับคุณอานนท์เล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของไอเดียในการนำหลังคารถสองแถวมาดัดแปลงว่าเริ่มแรกเดิมทีตัวเองเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะเปิดเป็นร้านขายกาแฟและต้องการให้ร้านมีความแตกต่างจากที่อื่นๆบังเอิญครับไปเจอกับหลังคารถสองแถวที่สภาพยังดีอยู่เป็น
ม
อ่า
มือสองแต่อยู่ในร้านขายของเก่า
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมก็เลยไปติดต่อซื้อมานะครับแล้วก็ร่วมกันกับทางเพื่อนเนี่ยออกแบบจนกลายมาเป็นร้านขายไก่ทอดแบบนี้แหละครับ
โอ้โฮค่ะ
โอ้มันก็เข้าท่านะเพราะว่าคนก็จะเอ๊ะเนาะพี่ปูเป้ว่าเอ้ยร้านอะไรแวะสักหน่อยดีกว่านะครับคือในระหว่างที่ปรับปรุงหน้าร้านเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยคือคุณรจนานั้นเป็นภรรยาครับแน่นอนเขาได้รับผลกระทบจากการขายไก่ทอดของตัวเองนั่นแหละคือปกติคุณรจนาขายหน้าโรงเรียนแต่โควิด
อืม ใช่
-19 ก็ทำให้ต้องหยุดขายทีนี้ก็ได้ไอเดียงั้นเอามาขายบริเวณนี้ดีกว่านะฮะ
อืม
ครับ
การเป็นว่าลูกค้าให้ความสนใจและด้วยความที่ร้านไก่ทอดมีลูกค้าประจำอยู่แล้วด้วยเขาแค่ย้ายร้านมาซื้อแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเลดีนะน้องป้ามพิวเป้คืออยู่ตรงหัวมุมสี่แยกไฟแดงเลยมันเป็นจุดที่รถยนต์สัญจรผ่านไปมาตลอดเวลาลูกค้าเห็นก็ต้องแวะแหละแล้วก็มีลูกค้าเก่าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าทอดกี่ถาดกี่ถาดขายหมดทุกวันนะ
ค่ะ โอ้โฮขายไม่ทันรายได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งคุณอานนท์นะคะได้บอกว่าสิ้นปีนี้เนี่ยคาดว่าร้านกาแฟรถสองแถวเนี่ยน่าจะเปิดให้บริการได้นะคะ ก็จะมีการขายกาแฟจังหวัดสงขลากันไปเลยค่ะ
อ๋อเนี่ยไก่ทอดต้องซอสฉ่ำๆเนาะบางคนชอบกินซอส
เนาะ
แห้ง
ฉ่ำๆบางคนชอบกินแห้งๆ
โอ้ไก่ทอดหาดใหญ่เนี่ยนะอื้อ่ฮืออร่อย
ๆใช
ใช่ทางใต้เนี่ยไก่ทอดอร่อยนะ
จริงๆ
อร่อยอร่อย
ค่ะ
มันต้องมีหอมเจียวเนาะมันถึง
ค่ะ
ครับ
จะเข้ากันแล้วกินกับข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวร้อนๆโอ้โหคุณผู้ชม
ข้าวเหนียว
ไปกันเลยไหมคะ
เดี๋ยว
อยากไปกินเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ช่มอ่ะช่วงท้ายรายการทักทายคุณผู้ชมทางบ้านที่พูดคุยกันมาผ่านทาง
<chuckles> ใช
Facebook Live นะครับสวัสดีคุณเกษมสิรินะครับอย่างที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เลยว่าแซวผมมานะบอกว่าให้ผมใจเย็นๆนะเดี๋ยววอลแวร์ไม่รอดนะครับ
จะกินเจ้าวอแวร์เหรอ
<laughs> สวัสดีคุณน้ำตาลด้วยนะครับชมพี่ปูเป้นะบอกวันนี้พี่ปูเป้สวยมากค่ะขนตามาเป็นแพรเลยนะคะ สวัสดีคุณประเสริฐศักดิ์ด้วยนะครับบอกว่าวอลแวร์ต้องคิดแล้วล่ะว่าจะรอดไหมเนาะงานนี้
ครับ
อืม
เราสวัสดีคุณคำฟานนะครับแล้วก็ยังมีคุณ ปิย่าด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับคุณน้ำตาลเนี่ยบอกว่าน้ำจิ้มมะขามคือแซ่บมากค่ะแล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปค่ะพี่ปูเป้มาเที่ยวบ้านน้ำตาลก่อนต่าง
ที่
ค่ะ
ประเทศไว้ทีหลัง
กำแพงเพชร
ค่ะ
เที่ยวในบ้านเราก่อนนะครับ
ครับ
หมดเวลาของรายการวันใหม่วาไรตี้นะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เรามีนัดกัน 8 โมงเช้าทางช่องไทย PBS ส่วนเช้านี้เรา3คนพร้อมทีมงานขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้นะคะ เรามีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับยาฟาวิพิราเวียค่ะ
ทิ้งทุกอย่างลงพื้น เราก็ค่อยวางศอกอยู่ที่ระดับหน้าอก แล้วก็ค่อยยกหัวไหล่ลอยขึ้นมา
พบกับรายการคนสู้โรคทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 15:05 น.ถึง 15:30 น.
คุณผู้ดูครับสินค้าที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกี่ยวข้องกับโควิดแบบตรงเป้งๆเลยครับนั่นก็คือเครื่องผลิตออกซิเจนครับ
ตัวจิ๋วแบบพกพานะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ 70,000 บาท จนถึงใกล้ๆหลักแสนครับ
ทำไมมันแพงอย่างนั้นล่ะครับต้องใช้เครื่องมากน้อยส่วนใหญ่แล้วแพทย์จะเป็นคนแนะนำมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือไม่แนะนำให้ใช้เองนะคะ เพราะว่ามีข้อเสียเหมือนกันค่ะ
ติดตามชมรายการซื้อเก่งวันจันทร์และอังคารนี้เวลา 17 นาฬิกาทางไทย PBS
เช็คเลย หนังดีดูฟรีที่นี่วิภา .me คัดสรรภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยม ส่งตรงถึงมือคุณ 8 เรื่อง หลากแนว หลายแง่มุมชวนคิด คอหนังแอนิเมะไม่ควรพลาด ภาพยนตร์คุณภาพที่จะมาสร้างความประทับใจ วิภาช่างเลือก เลือกเนื้อหาที่ใช่สำหรับคุณ ดูได้แล้ววันนี้ที่ www.vipa.me วิภา Vision and Passion.